Vamos, muy bien. Muy bien.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบุชเองนะครับ วันนี้จะมาเล่าว่าวันนี้ดีใจมากนะครับ เพราะว่าได้ฝึก surfskate ครั้งแรกนะครับ ที่ดีใจไปกว่านั้นก็คือได้ฝึก surfskate กับคุณลุงด็อกแห่งคาริเบียนนะครับ ก็คือเจ้าของร้าน Caribbean Sport Shop ที่มีชื่อเสียงสุดๆไปเลยในมาดริดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวลุงเขาจะเล่นให้ดูนะครับ
คุณลุงด็อกนะครับ แกเป็นเรียกได้ว่าเป็น pioneer นะครับ เป็นแบบ เป็นคนที่นำ surfskate นำ longboard นำ wakeboard นำสโนว์บอร์ดเข้ามาที่มาดริดเป็นร้านแรกนะครับซึ่งร้านนี้นะครับมีอายุยาวนานมากกว่าเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวลุงเองนะครับ ตอนนี้เพิ่งอายุ หกสิบแปด ปีไปเองนะครับ ก็ล่าสุดนะครับมีคลิปแกที่อยู่ในใน Facebook ของ Caribbean Sport Shop นะครับ ซึ่งแกเล่น แกเล่น surfskate ได้แบบโหโคตรพริ้วอะครับรู้สึกว่าเฮ้ยลุงเนี่ยโคตรเท่นะครับ
Vale, ya.
กลับมาที่เรื่องผมต่อนะครับว่าทำไมถึงวันนี้ได้มีโอกาสในการฝึก surfskate เป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือว่า วันนี้ครับจริงๆผมต้องไปทำเรื่องขอคืนเงิน devolución นะครับ เนื่องจากว่าผมจองเจ้า Carver Black Tip ไปนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ของนะครับ ของจะมาอีกทีพฤษภาคม ซึ่งเรารอไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องเอ่อขอยกเลิกไปนะครับ ซึ่งผมยกเลิกไปแล้ว แล้วจับจังหวะพอดีพอดี ปกติเนี่ยร้านเนี่ยคนจะมีคนเข้าคนออกตลอดเลย แล้วจังหวะเนี่ยครับ มันไม่มีคน ผมก็เลยบอกลุงว่า แย่ๆลุงอะบอกว่าเออ es que yo quiero aprender como como surfskate ก็คือผมอยากเรียนรู้ที่อยากอยากจะเรียนรู้การ surfskate อะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยแย่ๆลุงไป ลุงก็เลยบอกว่า Vale venga te doy clase ก็เลยก็คือได้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันสอนเธอเองอะไรเงี้ย ตรงบริเวณในร้านอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งโอ้โห จะบอกว่าคือ feel ดีมาก แกเริ่มสอน ให้ทำความเข้าใจเอ่อเริ่มตั้งแต่ว่าบอกว่าเราถนัดฝั่งไหนอยากไถฝั่งซ้ายใส่ฝั่งขวาซึ่งซึ่งผมถนัดไถไถฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยนะครับเออแล้วก็เขาบอกว่าเอ่อของผมเนี่ยไม่ใช่แบบ regular เรียกว่าอีกแบบหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะภาษาสเปนแต่ถ้า regular ก็คือจะไถขาขวาใช่ไหมฮะคราวนี้แล้วก็แกก็เริ่มสอนการวางเท้านะฮะต้องวางเฉียงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนตอนแรก ขึ้นข้างบนเลยโดยที่ยังไม่ต้องไถอะไรแกจะจับก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบค่อยๆสอนเป็น step step ไปเรื่อยๆเริ่มไถเริ่มกดเริ่มกด punta คือกดเท้าลงแล้วก็ยกเท้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับสอนแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกรอบนึงก็มาสอนแบบเออเริ่มเริ่มโยกตัวเริ่มโยกตัวอะไรเงี้ยคือแบบ คือ feel โคตรดีเลยแก take care ดีมากที่สำคัญเนี่ยวิดีโอที่ผมจะเปิด ต่อจากนี้ไปนะครับเป็นวิดีโอที่แกอุตส่าห์ถ่ายให้จริงๆผมตั้งใจว่าจะวางไว้ที่พื้นอะไรเงี้ยแกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันถ่ายให้แล้วแกก็ถ่ายให้น่ารักมากโคตรดีนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ใครอยากจะอุดหนุนร้านแกก็อุดหนุนได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ตรงนี้เลยนะครับ Caribbean Sport Shop นะครับอยู่ที่มาดริดนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยซื้อไปประมาณ แปด บอร์ดแล้วนะครับแล้วส่งกลับไปที่ไทยนะครับซึ่ง เรียกว่าไงดีบอร์ดแรก เอ่อก็ส่งไปได้อย่างปลอดภัยถึงภายใน หกเจ็ด วันนะฮะส่วนล็อตสอง สามตัวล็อตสองนี่ใช่สามตัวทุกวันตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมทุกวันนี้ยังไม่ถึงซึ่งผมบอกเลยผมจะ ไม่ใช้บริการบริษัทขนส่งนี้ต่อไปนะครับ บริษัทไลเนี่ยมาถามผมหลังไมค์นะฮะ แล้วก็อีกอีกเจ้าหนึ่งส่งไปสี่ตัวแบ่งเป็นสอง สองนะครับ ก็ถึงแล้วเหมือนกันถึงภายในเจ็ดวันนะครับซึ่ง โปะปะดีมากตอนตอนนี้มีปัญหาส่งไปสามตัว มี โยมีคาร์เบเอ่อเอ่อ carver ด้วยนะครับซึ่งยังไม่ถึงคือเซ็งมากตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวการฝึก surfskate ครั้งแรกของผมจะเป็นยังไง ไปติดตามกันนะครับ
Vale. Primero.
Vamos, muy bien. Venga, muy bien.
Otra vez.
Venga, punta y talón. Punta y talón seguido. Tu pie delante lo llevas mal colocado. Por eso te cuesta. Venga, ahora. Venga, dale. Muy bien. Muy bien.
Más seguido, más seguido y más suave. Venga, ahí está muy bien. Sigue. Sigue. Venga, seguido, seguido y suave, venga. Dale caña. Venga, bien, vale, ahí muy bien, vale, dale más fuerza. Venga, muy bien, venga, muy seguido. Bien. Muy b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 ien.
Yo creo que no, no he puesto el pie delante bien, así que no puedo controlar.
El de delante más atrás. Dale fuerza. Venga, muy bien. Caderas y hombros, caderas y hombros. Ahí, por ahí, venga. Como ya teniendo una marca iluminada, un poco Son pequeñas, las primeras son pequeñas, son pequeñas.
Sí. ¿Qué? Sí. Sí, y si no le gusta, pues es mejor que venga él, ¿no? Mira, ahí tienes la ladera, si quieres, mira dónde está la
Ahora voy a salir por aquí y voy a volver por aquí.
Vale, de acuerdo.
Y luego si quieres me sigues, ¿vale?
Vale.
Vale, vale, un momento. Quédate ahí.
โหลุงโคตรเท่โหลุงโคตรเท่อะ Vale, ya está.
¿Vale?
Ya.